ทุกท่านที่เข้ามาชมการไลฟ์สดนี้นะครับ วันนี้เราจะมาไหว้พระก่อนนอนกันนะครับ ผมจะสวดมนต์สาธยายธรรมะบทปฏิจจสมุปบาทนะครับ โอเคครับ ทุกคนเราไปสวดมนต์พร้อมๆ กันเลยครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Idha bhikkhave ariyasāvako paṭiccasamuppādaññeva sādhukaṃ yoniso manasikaroti. ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเทียว ดังนี้ว่า Imasmiṃ sati idaṃ hoti. เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี Imassuppādā idaṃ uppajjati. เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น Imasmiṃ asati idaṃ hoti. Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป Yadidaṃ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ Avijjāpaccayā saṅkhārā. เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย Saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ. เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ Viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ. เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป Nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ. เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสฬายตนะ Saḷāyatanapaccayā phasso. เพราะมีสฬายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ Phassapaccayā vedanā. เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา Vedanāpaccayā taṇhā. เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา Taṇhāpaccayā upādānaṃ. เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน อุปาทานะปัจจยา ภะโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ ภะวะปัจจยา ชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ ชาติปัจจยา ชรามรณัง โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้น เอวะเมกัสสะ เกวะรัสสะ ทุกขะขันธัสสะ สมุทโย โหติ ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้แล สาธุ เราจะไปต่อปฏิจจสมุปบาทสายดับกันเลยทุกคน อวิชชาปัจจยา สังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย สังขาระปัจจยา อวิชชาปัจจยา สังขารา เพราะมีอวิชชายตเนวะ อเสสวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโธ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขาระนิโรธา วิญญาณนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปนิโรธา สฬายตนะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสฬายตนะ สฬายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสฬายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธา Bhavanirodho เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ Bhavanirodhā jātinirodho เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ Jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā ทั้งหลายจึงดับสิ้น Evamekassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้แล สาธุ เรามาทำสมาธิสัก 5 นาทีนำกันเด้อทุกคนเด้อ นะครับ ทำสมาธิก่อนนอนสัก 5 นาที หลังจากสวดมนต์แล้ว เพื่อทำจิตใจให้สงบ แล้วก็แผ่เมตตาให้ทุกคนทุกสรรพสัตว์ ที่เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้นะครับ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับชมในไลฟ์สดนี้นะครับ โอเคครับทุกคน
นี่คือสีทนไฟที่สามารถช่วยป้องกันเหตุไฟไหม้บ้านไม่ให้ลุกลามใหญ่โตครับ ภายนอกเหมือนสีทั่วไป แต่เมื่อโดนความร้อนมันจะพองตัวเป็นเกราะหนา ตัดออกซิเจนไม่ให้ไฟลามครับ สิ่งที่เหมือนสีละลาย แท้จริงคือกำแพงกันไฟ ช่วยชะลอการไหม้และซื้อเวลาให้คนหนีได้อย่างปลอดภัยครับ นี่คือสีทน
ไม่เจาะสะดือแต่ว่าไม่เอาออกแล้ว นี่มันคือออกแล้วนะ นี่คือไม่ออกนะ คือถ้าเปิดให้ดูทุกคนจะเห็นว่าออก ใจเย็ น้องกางเกงในเนาะ ไม่เป็นเวต้องดูในโทรศัพท์ ไม่ต่อ
เดินทางเด้อ อยู่นี่ครับ นี่คือน้ำมันไปเนาะ
เอา เฮ็ดหยังอะ กินหยัง เจ้ากินได้สะบ่ เจ้าตัดไหมมื้อนี้นาง ได้เท่าใด มีหมอสิให้เด้อ อันคันหมอเลื่อนมาเห็นคลิปนี้แล้วมาเบิ่งเอาเด้อ เด็กมันลักกินตำเรียบร้อยจ้า เนาะ อดบ่ไหว อดบ่ได้
นี่คือเจ้าของฮ้านทองพี่น้อง ไล่นำสร้อยแหวนเพชรพลอยที่ไหลไปนำน้ำเนาะ น้ำสูบไหลแฮง โอ้ย ตาอีโตนเด้ นี่คือเจ้าของ
ตั้งแต่ที่สาวยุ้ยเพิ่นท้องใหญ่ขึ้น อันนี้ก็บ่ได้ซักเครื่องให้เลยทุกคน มีแต่มาซักตู้ตลอดทุกคน ซักตู้นี่ก็แพงแพง เพราะว่าเครื่องของเฮาก็หลายแน่ทุกคน เพราะตอนนั้นไปซักเครื่องอาทิตย์ละเทื่อทุกคนเนาะ รอบหนึ่งก็ 70 บาท เดี๋ยวนี้เพิ่นขึ้นราคาแล้ว ปกติมีแต่ 60 รู้สึกว่าเปลืองนำซักผ้าในเดือนหนึ่งก็หลายร้อยแล้ว แต่ว่าตามปกติแล้วถ้าเพิ่นบ่ได้ท้องก็สิประหยัดหลายขึ้น เพราะว่าเจ้าข้อยต้องซักเครื่องทุกอาทิตย์ทุกคน อาทิตย์หนึ่ง 70 บาท คิดเบิ่งไหม 4 อาทิตย์ก็เกือบ 300 กว่าบาทแล้วทุกคน
มื้อนี้เบิ่งทรงสิบ่ได้ตัดคลิปลงให้ทุกคนเบิ่งอีกละ คนตุรกีอยากกินอาหารลาว อาหารไทยแบบนี้แหละทุกคน เลยต้อง
เชื่อปะ สร้อยคอโลหะเส้นเดียวเกือบทำให้ชายคนหนึ่งไม่มีชีวิตอยู่บนโลก อ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง มันมีชายคนหนึ่งกำลังชาร์จโทรศัพท์ ป้ายห้อยคอโลหะเลื่อนหลุดจากเสื้อไปแตะเข้ากับขาปลั๊กเปลือยที่ชาร์จโดยไม่รู้ตัว ทันทีที่แตะ กระแสไฟฟ้าไหลเข้าสู่สร้อยคอเต็มแรง
เช้านี้นะเนาะ ลูกเราเกิดมาเป็นแฝด แล้วโวยวาย เพราะว่าลูกเราออกมาเป็นสีดำ พวกเจ้าเนาะ ดำ แล้วว่านี่บ่แม่นลูกเรา พวกเจ้า เราโวยวาย
ลบออกแล้วครับ รอยสักบนหน้าผากของน้องเก้า กลายเป็นประเด็นข่าวดังเลยนะครับ กับกรณีของน้องเก้า เด็กชายวัย 10 ขวบ น้องเป็นคนไร้บ้านครับ อาศัยนอนตามเซเว่น ไม่ได้เรียนหนังสือ ชอบขอเงินชาวบ้าน และน้องเนี่ยก็โดนแกล้งแรงครับ ด้วยการสักบนหน้าผากเป็นคำหยาบอวัยวะเพศหญิง ทำให้คนเนี่ยออกมารุมประณามคนสักว่าทำกับเด็กไปได้อย่างไร เห็นน้องไม่มีพ่อแม่เป็นเด็กเร่ร่อนก็จะทำได้อย่าง
เขาเห็นแล้ว ผมเชื่อกันได้
วันนี้ผมจะมาตอบคอมเมนต์ ใครด่าผมว่าคุณปลื้ม จะมาพูดให้ฟังหมดเลย
คำถามแรกครับ คิดเห็นยังไงกับคอมเมนต์ที่บอกว่าคุณปลื้มเสแสร้งมาก ตอนไปกินข้าวกับแม่บ้าน กินจริงสักกี่ครั้ง
กินอิ่มอะค่ะ ปลื้มไม่ได้คิดว่าแบบอันนี้คือแบบแม่บ้านนะ แบบความรู้สึกส่วนตัวคือแบบอยู่เหมือนเป็นพี่น้องเลยจริงๆ ไม่ได้มีแบบบุญคุณอะไรต่อกัน ไม่ได้แบบแบ่งชนชั้นว่าแบบฉันเป็นเจ้า นายนะจะต้องแบบนั่งกินข้าวบนโต๊ะ แล้วก็แบบมานั่งร่วมวงกับใครไม่ได้ กินเยอะ กินเกือบทุกวันอะ ยิ่งวันไหนที่แบบว่าตำส้มตำนะ นั่งไม่ลุก แล้วก็เมาท์ไม่เลิก เพราะว่าเพิ่งเติบโตมากับครอบครัวใหญ่ค่ะ เติบโตมากับคุณย่าคุณยายอย่างเงี้ย เขาก็ชอบนั่งกินข้าวกับพื้น ซึ่งจริงๆ พี่แมนอะนั่งได้นะคะ ไม่ได้นั่งไม่ได้ แต่คือแบบเป็นคนเชฟบ้าทุกคน แบบเชฟตึงมาก เขาก็จะไม่สะดวกนั่งกับพื้นเฉยๆ แต่ไม่ได้ว่าร่วมวงใครไม่ได้เนี่ย ไม่จริง
มีคนบอกว่าแม่บ้านต้องพื้น ทำไมคุณแมนถึงจะนั่งนะครับ
จริงๆ ผมนั่งได้นะ แต่กางเกงผมตึง
เคยเกิดเหตุย่อแล้วมันแครก แต่คำถามคือจะมีใครกล้าไม่นั่งเก้าอี้กับพี่แมนคะ ไม่บอกค่ะ คนนี้ไงคะ ชีวิตไม่ได้ว่างถึงขนาดจะต้องแบบมาเอาใจใครค่ะ อยากกินก็กิน ทุกวันนี้อะไรไม่อร่อยก็คือไม่กิน อยากกินของที่ตัวเองอยากกินค่ะ แบบใช้ชีวิตให้มีความสุข
ที่ขับรถอยู่ในบ่อแห่งความตาย ถ้าเกิดมีอาการทรงตัวเพียงเล็กน้อยก็อาจเอาชีวิตไม่รอดได้ แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังขับรถด้วยความและแสดงท่าทางผาดโผนต่างๆ ไปพร้อมกัน และเมื่อมีใครโชว์เงินให้ดู พวกเขาก็จะคว้าเอาเงินนั้นไปด้วยความเร็ว
โอเคนะครับ แล้วจะพบกันในไลฟ์สดต่อไปนะครับ อย่าลืมติดตามช่องของผมไว้นะครับ จะมีคลิปธรรมะ อธิบายคำต่างๆ ที่เป็นคำบาลีให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับ